สวัสดีครับ ในยุคที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล ตั้งแต่การสั่งกาแฟยันการจัดการ supply chain ระดับโลก เคยสงสัยกันไหมครับว่าแล้วโลกของการเงินและการบัญชีล่ะ ปรับตัวกันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสอบบัญชีดิจิทัลกันครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การอัปเกรดโปรแกรม แต่มันคือการปฏิวัติบทบาทของผู้ตรวจสอบบัญชีไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลย ในเมื่อทุกวันนี้ธุรกรรมทางการเงินเป็นล้านๆรายการ ถูกจัดการโดยอัลกอริทึมและระบบอัตโนมัติ แล้วใครล่ะครับ จะเป็นคนคอยดูว่าเครื่องจักรพวกนั้นทำงานถูกต้อง โปร่งใส และไม่มีใครแอบมาแก้ไขอะไร นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่การสอบบัญชีแบบเดิมๆไม่เคยเจอมาก่อน
คือการที่เราเปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิตอลเนี่ยมันให้พลังกับธุรกิจมหาศาลเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนดาบสองคมที่เปิดประตูสู่ความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆ ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็มองเห็นได้ยากขึ้นมากๆด้วยครับ
ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเรากำลังเจอพายุความเสี่ยงลูกใหญ่เลย ทั้งการโจมตีทางไซเบอร์ที่นับวันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ความกังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัวที่ซับซ้อนมาก ยังมีช่องโหว่จากพาร์ทเนอร์ที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ทุกระบบมันเชื่อมกันหมด ถ้าจุดหนึ่งพังเนี่ยมันอาจจะลามไปทั้งองค์กรได้เลยครับ
มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าการสอบบัญชีแบบเดิมๆ ที่เน้นดูข้อมูลย้อนหลังเป็นหลัก มันก็เหมือนกับการขับรถไปข้างหน้า โดยที่มองแต่กระจกหลังนั่นแหละครับ คือมันบอกได้นะว่าเราผ่านมาเจออะไร แต่มันไม่ช่วยให้เรารับมือกับหลุมหรืออุปสรรคข้างหน้าได้ทัน ในโลกดิจิตอลที่ทุกอย่างมันวิ่งเร็วขนาดนี้ วิธีนี้มันไม่ทันกินแล้วครับ
และนั่นก็เลยนำมาสู่ทางออกครับ นั่นก็คือการสอบบัญชีดิจิทัลหรือ Digital Auditing ซึ่งถ้าเปรียบกับการขับรถตะกี้ มันก็คือระบบนำทางที่ทันสมัยสุดๆเลย ไม่ได้มองแค่กระจกหลังแล้ว แต่เป็นการสแกนทุกอย่างรอบคัน มองไปข้างหน้า คาดการณ์ความเสี่ยง และวางแผนเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดให้กับองค์กรครับ
ดังนั้น หัวใจของมันเลยก็คือการสอบบัญชีดิจิทัลไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย จากเดิมที่เป็นคนคอยตรวจจับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้ว มาเป็นการเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่ช่วยป้องกันปัญหา บริหารความเสี่ยงล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าทุกโครงการดิจิทัลของบริษัทจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้จริง ๆ ครับ
ซึ่งกระบวนการของมันก็จะตั้งอยู่บน 4 เสาหลักที่สำคัญมากครับ 1 คือต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดก่อนเลยว่าจะดูอะไรบ้าง 2 คือระบุความเสี่ยงสำคัญให้เจอ อย่างเช่น ข้อมูลอาจจะรั่วไหล หรือระบบอาจจะล่มได้ตรงไหน 3 คือการประเมินธรรมาภิบาล ดูว่าโครงสร้างการกำกับดูแลดีพอหรือยัง และสุดท้ายคือต้องทบทวนการบริหารการเปลี่ยนแปลงด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าคนในองค์กรพร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องมือที่เข้ามาปฏิวัติวงการนี้มันมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยครับ เราเรียกมันว่าบอทผู้เชี่ยวชาญ หรือถ้าชื่อทางการหน่อยก็คือ Robotic Process Automation หรือ RPA นั่นเองครับ RPA เนี่ยมันก็คือซอฟต์แวร์บอทที่เราตั้งโปรแกรมให้มันเลียนแบบการทำงานของคนได้เป๊ะๆเลยครับพวกงานซ้ำๆเดิมๆที่มีปริมาณเยอะๆ และมีกฎเกณฑ์ชัดเจนเนี่ยบอททำได้หมดเลย ข้อดีสุดๆของมันก็คือมันทำงานบนระบบ IT เดิมที่มีอยู่ได้เลย ไม่ต้องไปเขียนโค้ดอะไรวุ่นวาย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราได้พนักงานเสมือนจริงมาช่วยทำงานน่าเบื่อๆแทนเราแล้วแหละครับ แล้วบอทพวกนี้ทำอะไรในงานบัญชีได้บ้าง โห บอกเลยว่าเยอะมากครับ ตั้งแต่การเคลียร์ใบแจ้งหนี้อัตโนมัติ การกระทบยอดบัญชี การคีย์ข้อมูลซ้ำไปซ้ำมา การช่วยเตรียมรายงานการเงินเบื้องต้น ไปจนถึงการจัดการบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้เลย ทุกอย่างที่เคยต้องใช้แรงคนและเวลาเยอะๆ บอทจัดการให้ได้ครับ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงน่ะนะครับ น่าทึ่งมากครับ จากข้อมูลพบว่า RPA สามารถลดเวลาที่ใช้ไปกับงานรูทีนซ้ำๆซากๆ ลงได้ถึง 50%คือครึ่งๆเลยนะครับ เวลาที่เคยเสียไปกับการคีย์ข้อมูล ตอนนี้เอาไปคิดวิเคราะห์วางแผนกลยุทธ์ได้แล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ยังแม่นขึ้นด้วย RPA ช่วยเพิ่มความถูกต้องของข้อมูลได้ถึง 40%เลยทีเดียว เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะบอทมันไม่เหนื่อย ไม่เบลอ ไม่พลาดเหมือนคนไงครับทำให้ข้อมูลทางการเงินที่เราเอาไปใช้ตัดสินใจเนี่ย มันน่าเชื่อถือขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย เอาละครับ หลังจากที่เรามีบอทผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานเก่งๆ เฉพาะจุดแล้ว เราก็ต้องมีผู้ควบคุม หรือวาทยากรที่จะมาคอยดูแลภาพรวมทั้งหมดของกระบวนการ นี่แหละครับคือบทบาทของเครื่องมือชิ้นที่ 2 Workflow Automation หรือระบบอัตโนมัติสำหรับกระบวนการทำงานทั้งระบบ มันคือเทคโนโลยีที่เข้ามาจัดระเบียบและควบคุมกระบวนการที่ซับซ้อนตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ หน้าที่ของมันคือคอยประสานงานให้ทั้งบอทระบบต่างๆ และก็คนเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ ลองนึกแบบนี้เลย ถ้า RPA คือแขนขาที่คอยลงมือทำงานซ้ำๆ อย่างการคลิก การคีย์ข้อมูล Workflow Automation ก็คือสมองครับ ที่คอยควบคุมภาพรวม จัดการลำดับงานทั้งหมด รวมถึงการตัดสินใจและการอนุมัติต่างๆ ด้วย พูดอีกอย่างก็คือ RPA เป็นคนทำงานดิจิทัล ส่วน Workflow Automation เป็นผู้จัดการโครงการดิจิทัลนั่นเองครับ พอเราเอาเครื่องมือที่ทรงพลังสองอย่างนี้มารวมกันนะครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของอาชีพนักบัญชีและผู้สอบบัญชีไปตลอดกาลเลยครับ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนเกมไปเลยก็คือ เราสามารถเปลี่ยนจากการตรวจสอบแบบนานๆทำที ไปสู่การตรวจสอบแบบต่อเนื่อง และเรียลไทม์ได้ครับ จากเดิมที่ต้องสุ่มตรวจเอกสารเป็นบางส่วนปีละครั้ง ตอนนี้เราสามารถติดตามและตรวจสอบธุรกรรมทั้งหมดได้ทันทีที่มันเกิดขึ้นเลย
วิวัฒนาการทั้งหมดนี้กำลังนำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Auditing 4.0 ครับ ซึ่งมันคือการเปลี่ยนจากการตรวจสอบข้อมูลที่บันทึกไว้ในอดีต ไปสู่การตรวจสอบสภาพแวดล้อมดิจิทัลทั้งหมดแบบสดๆ เลย เราจะเห็นการใช้เทคโนโลยีอย่าง Internet of Things หรือ IoT ที่ทุกอุปกรณ์คุยกันเองได้ นี่คือการก้าวไปสู่การตรวจสอบที่ต่อเนื่องและเชื่อมถึงกันแบบเต็มรูปแบบจริงๆ ครับ
คำพูดนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าคุณค่าของนักบัญชีในอนาคตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การประมวลผลข้อมูลอีกต่อไปแล้ว แต่อยู่ที่การตีความข้อมูลนั้น การให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ การบริหารความเสี่ยง และการดูแลเรื่องจริยธรรม พูดง่ายๆก็คือระบบอัตโนมัติไม่ได้มาแทนที่คน แต่มาเสริมพลังให้เราได้ทำงานในระดับที่สูงขึ้นไปอีกครับ
ดังนั้นบทบาทของนักบัญชีและผู้สอบบัญชีจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับ จากคนที่คอยจัดการเอกสารและธุรกรรมรายวัน จะกลายเป็นที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ขององค์กร ระบบอัตโนมัติจะปลดปล่อยเราจากงานซ้ำซากน่าเบื่อ เพื่อให้เราได้ใช้เวลาและสมองไปกับทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์จริง ๆ อย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหายากๆ และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครับ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อเครื่องจักรสามารถทำงานซ้ำๆซากๆทั้งหมดแทนเราได้แล้ว บทบาทที่ทรงคุณค่าที่สุดที่ยังเหลืออยู่สำหรับมนุษย์เราคืออะไรกันแน่ นี่คือคำถามที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพไหน คงต้องช่วยกันหาคำตอบสำหรับโลกยุคต่อไปครับ